หมุนหมุนหมุนขึ้นบันได
นี่มันมีเฮลิคอปเตอร์กำลังทำอยู่
ใช่เฮลิคอปเตอร์กำลังทำอยู่
อ๋อเฮลิคอปเตอร์ไปผิดทาง
สุดยอดไปเลย
เฮลิคอปเตอร์กำลังมา
อ้าวขึ้นบันไดมาแล้วทำไงต่อเฮลิคอปเตอร์วนมาวนมารับวนมารับถึงที่มาถึงที่แล้วอีกหน่อยอีกหน่อยอ๋อทำไงทำไงต่อ
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอ้กดปุ่มขึ้นไปเลยอ่ะหมุนหมุนหมุน ได้ไหมเอาติดติดติดทำไงอ๋อผ่านไปได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ผ่านไปได้แล้วทำไงต่อ
หมุนนี้แล้วปะ
กดปุ่มปิดสะพาน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช
อ๋อ
่ กดปุ่มอันไหนดึงคันโยกอันไหน
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋
อ่ะพี่เคนต้องดึงคันโยกอันไหนครับ
อ
สะพานสีอะไรล่ะ
ดัง
สีเหลือง
น
ปิดสะพานดึงมา
ี่
ชึบ ว้าว
ก็จะ ใช่ไหม
ต่อไปต้องยกเครนเอ้าไม่ได้กดปุ่มล่ะนายขี้โกงนี่นะ
<laughs> พี่ขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะดึงอันไหนลูก สุดยอดไปเลย โอ้โอ้ได้ไหมอ๋อได้แล้ว ไม่ถึงหมุนไม่สุดหมุนให้สุดโอ้โอ้ โอ้ อืม โอ้ กดเลยกดปุ่มปุ๊บบูแม่เหล็กดูติดแล้ว หมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อ จิ๊บปู ต่อไปยกปิดสะพาน คันโยกสีเหลืองมาติดตรงนี้แล้วทำไงต่อ ยกคันโยกสีเทา วืดว้าว สุดยอดไปเลย
ดู
อ้าวไม่ยกคันโยกไม่กดปุ่มล่ะ ขี้โกงเหรอ
ใช่
<laughs> หมุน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  ว้าว หมุนรถน้ำมันขึ้นสะพานไปเลย เพื่อไปเจอกับเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มารอแล้วฟิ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 ว
หลัง
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดสูงสูง ฟิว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวชิวโอ้ step ต่อไปทำอะไรหมุนเฮลิคอปเตอร์มา ให้มาอยู่หลังรถบรรทุก กดปุ่มให้รถกระโดดขึ้นไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จุ้งเยี่ยมมากแล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็หมุนนี้ต่อ
หมุนอันนี้ต่อเพื่อให้รถน้ำมันไปที่สถานีต่อไป อ๋อแต่มันหันหลังอะทำยังไง จับเลย
เฮลิคอปเตอร์อย่าขี้โกง
เฮลิคอปเตอร์อย่าขี้โกงอ่ะหมุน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  ว้ายร่วงซะแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใช่ แล้วปิดสะพานยังไงลูกปิดสะพานยังไง ปิดสะพานสีเหลือง ว้า วยกเครนสีเทา
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันไหนอันไหนลองยกคันโยกให้ถูกต้องสิ
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นปิดสะพานแล้ว อันนั้นปิดสะพานสีเหลืองเครนสีอะไรลูก สีเทาก็ต้องยกคันโยกสีเทา ว้า ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม เอ้าใช่แล้วรถน้ำมันไปแล้ว สุดยอดไปเลย
ไฟแดงนี้ได้
มีไฟแดงด้วยเหรอมีไฟแดงด้วยโอ้ไฟแดงจริงๆด้วย
ไฟแดงนี้ไม่ได้ โอเค
อ่ะ
ยังไม่เสร็จ
กดขึ้นสะพานชึบโอ้ หมุนอันไหนหมุนอันไหนลูก หมุนวืบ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  ขึ้นบันไดขึ้นบันไดหมุนอันไหนขึ้นบันได หมุนหมุนหมุนขึ้นบันไดขึ้นบันไดไป ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นไปแล้ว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  ขึ้นไปแล้วขึ้นไปถึงข้างบนเลยไปจอดอยู่ข้างบน อีกน้อยอีกน้อยขึ้นไปถึงแล้ว ขึ้นไปถึงแล้วต่อไปให้เฮลิคอปเตอร์มารับให้เฮลิคอปเตอร์มารับ มาแล้วกดปุ่ม ปิ้งปองไม่ถึงปิ้งไม่ถึงเอาถึงแล้วเก่งมากครับ หมุนหมุนหมุนเอาหันหลังอีกแล้วหันหลังอีกแล้ว โอ้หันหลังแล้วต้องทำยังไง เอ้าล่วงไปในอุโมงค์เลยหยิบได้ไหม หยิบได้อ่ะวางให้ดีลูก รถจอดรอที่สะพานต้องทำยังไงต้องปิดสะพาน ปิดสะพานรถวิ่งมาชึบ
ขอพี่ดูหน่อยว่า
แล้วยกเครนยกเครนขึ้นพี่เธียรยกเครนขึ้นสูงสูง ยกเครนยังไงเอาผิดอันแล้วยกเครนอันไหน เครนอันนี้อันนี้อันนี้แค่นี้อันนี้อันนี้ยกเครน ว้าว ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับเรามีเจ้าของเล่นยอดนิยมที่เพื่อนๆน่าจะเห็นมีขายอยู่เยอะเลยในแอป LAZADA Shopee ออนไลน์ต่างๆนะครับก็คือเจ้ารถเขาวงกตที่มันมีเฮลิคอปเตอร์มีเครนยกมีสะพานแล้วก็มีเขาวงกตให้เราใช้ฟังก์ชันหรือว่าลูกเล่นต่างๆนะครับในการสับคันโยกกดปุ่มหมุน ที่บังคับนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันวิ่งไปตามรางนะครับตัวนี้เราได้มาจากโปรโมชั่นวันที่5เดือน5นะครับเป็นชื่อ Car Crash Adventure กว่าจะส่งมาจากเมืองจีนก็นานเหมือนกันอันนี้ได้มาราคาไม่ถึง200บาทเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ดูกันแต่ว่าดูจากสภาพกล่องแล้วรู้เลยว่านี่ ส่งมาจากเมืองจีนนะครับใส่ห่อมาเลยแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็เลยมีการเปียกนิดนึงนี่นะครับเห็นไหมมีชื่อเสียเหมือนอะไรมาเรียบร้อยนะครับนี่ ก่อนจะเปิดนะครับรายละเอียดของกล่องเรามาดูกันก่อนนะครับหน้ากล่องก็มีรูปภาพมาชัดเจนนะครับว่านี่ในตัวรถที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยนะครับเขาจะมีรถแถมมาให้นะครับจำนวน4คันเราซื้อแบบมีรถแถมมา4คันนะครับแล้วก็มีปุ่มบังคับนี่1เป็นปุ่มกดนะครับเป็นที่หมุนนะดูจากนี้น่าจะเป็นที่หมุนนะครับแล้วก็เป็นที่หมุนอีกอันนึงแล้วก็เป็นคัน สวิตช์บังคับแบบเลื่อนนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ2อันแล้วก็มีปุ่มกดอีกอันนึงนะครับ โดยหน้ากล่องเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่า มีรายละเอียดนะครับของปุ่มเนี่ยมันจะให้การตอบสนองในฟังก์ชันต่างๆที่แตกต่างกันไปซึ่งเดี๋ยวเราต้องลองมาเล่นกันดูนะครับว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับโดยที่ข้างกล่องนะครับก็บอกไว้เลยนี่ ปุ่มนะครับกดปุ่มลง start ปุ่มที่2นะครับมีการหมุนสวิตช์นี่ซ้ายขวาเห็นไหมซ้ายขวา ปุ่มที่3นะครับหมุนก็ขึ้นลงขึ้นบันไดแน่นอนเลยปุ่มที่4ก็คือ กดให้มันกระโดดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้ นี่มีหลายอย่างเลยนะครับต้องแกะมาดูกันนะครับหน้ากล่องหลังกล่องเหมือนกันแต่คนละสีอันนี้จะออกเป็นแนวสีฟ้าอยู่ในเมืองนะครับ first step อันนี้ก็เป็นแนวสีแบบเล่นอยู่ในบ้านนะครับวางอยู่ที่พื้นบ้านไหมมีเก้าอี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยนะครับ เนื่องจากมาจากเมืองจีนนะครับคันนี้ไม่ถึง200บาทก็แพ็กเกจเขาอาจจะดูแบบ เละนิดนึงแต่เข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นของเล่นที่ไม่ได้แตกหักง่ายเนาะนะครับกล่องมาอย่างนี้แต่ว่าพอเราแกะออกมาปุ๊บทุกอย่างก็ยังอยู่ดีใช่หรือเปล่าดูสิ ค่อยๆแกะออกมานะครับแกะออกมาเป็นชิ้นๆเลย นี่นะครับเป็นชิ้นๆเลยดู นี่เป็นชิ้นๆนะครับ มาพร้อมกับตัวรถกี่คันดูก่อนเลยว่ามีรถไหมกี่คัน 1 สกูบัสสีเหลือง 2 รถตู้สีขาว 3 รถบรรทุกน้ำมัน นี่นะครับรถบรรทุกน้ำมันแล้วก็ 4 รถบรรทุกสีเงิน ทุกคันเนี่ยมีน้ำหนักที่ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อด้านล่างเขาเป็นเหล็กแบบนี้ นะครับเห็นไหมเหมือนรถที่วิ่งในรางเนี่ยมันก็จะวิ่งไปได้เร็วเพราะว่าล้อเขาเป็นเหล็กนะครับ นี่4คันนะครับเซตที่เราซื้อมา4คันเซตนี้มันจะมีทั้งแบบ2คัน4คันแล้วก็6คันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่น้องๆเลยอยากได้กี่คันเราซื้อเซตกลางก็คือมี4คันนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีพวกเครื่องเล่นต่างๆประกอบแถมมาดูนะครับนี่มีเสา2ต้นนะครับมีสัญญาณไฟจราจรด้วยนี่ไฟเขียวไฟแดง แล้วก็มีต้นไม้จำลองมาให้2ต้นนะครับมีสะพาน ก็มีเสาอันนี้ นะครับสะพาน นี่สะพานต้องมี2ฝั่งนะครับ ซึ่งจริงๆสังเกตไหมครับว่าขาดไปอย่างหนึ่งคือเขาไม่มีคู่มือมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราแกะกล่องแล้วนะครับอย่ารีบทิ้งกล่องนะเพราะกล่องเราไว้ดูแบบแบบนี้ นะแล้วเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกันให้มันเหมือนกันเลยเราไปประกอบนะครับน้องๆจากชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราแกะออกมาจากกล่องแล้วก็เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบให้น้องๆดูเผื่อใครที่ซื้อไปแล้วประกอบไม่เป็นดูคลิปนี้จะได้ทำเป็นนะครับอันดับแรกเลย เอาชิ้นรางที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับนี่เราจะเห็นว่ามันจะมีตรงด้านข้างนี้อยู่นะครับนี่เห็นไหมด้านข้างนะครับมันจะมีช่องๆอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นะเราก็ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้มันมีเดือยอยู่แบบนี้เห็นไหม นี่นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ปึ๊บ มันก็จะเข้าล็อกพอดีนี่เห็นไหมครับเข้าไปแล้ว แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนี่ด้านนี้เหมือนกันเห็นไหมมีเดือยอยู่เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ ก็จะเป็นการขยายตัวฐานนะครับของตัวเมืองวงกตนี้ออกมาเห็นไหมฐานมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วมีด้านนี้เพิ่มออกมานะครับเป็นรางวิ่งนะครับทีนี้ เอาอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาก็คือตัวเครนนะครับตัวเครนตัวนี้ถ้าเราดูจาก ตัวฐานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอยู่1ช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมก็คือช่องตรงนี้ นะครับเราก็ใส่เข้าไปนี่ปึ๊บ ก็จะแน่นนะครับเนี่ยแน่นอยู่นะเห็นไหม เนี่ยไม่หลุด พอใส่เครนปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าด้านล่างของเครนนะครับเขาจะมีรูอยู่2อันแบบนี้เป็นฐานที่มีรูนี่เลยขาที่มี2ขาแบบนี้นะครับ นี่ติดเข้าไปตรงนี้ นะบนมันขอเกี่ยวนะเกี่ยวเข้าไปก่อนปุ๊บเพราะว่าตรงนี้มันยกได้นิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป ดันลงไปในรูนะครับแบบนี้ นี่ก็จะเข้ารูพอดีเห็นไหมพอเครนยกก็จะสังเกตได้ว่าเขายกสะพานนี้ขึ้นมานะครับเรียบร้อย ต่อไปเรามีสะพานอยู่2ชิ้นสะพาน2ชิ้นนะครับน้องๆก็คือสะพานเนี่ยปกติจะต่อกันแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น2ชิ้นซ้ายขวาเราก็วางแบบนี้เลยนี่นะครับเห็นไหมใส่ลงไปในช่องก็จะมีรูอยู่ให้ใส่ลงไปปุ๊บนี่นะครับ มีรูให้ใส่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยสะพานมันจะยกอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวพอเราเล่นมันถึงจะลงไปพอเราต้องกดปุ่มบังคับ ต่อไปจะมีเสาอันนี้ที่เพื่อนอาจจะงงนะครับ ซึ่งถ้าดูตามหน้ากล่องไม่ต้องงงเสานี้จะช่วยให้ลดลงจากเฮลิคอปเตอร์ได้ก็คือจะติดไว้ตรงนี้ นี่นะครับนี่ตรงนี้มี2ช่องอย่างนี้ด้านบน อันนี้มี2ช่องก็ติดตรงนี้ หันตัว V ตรงนี้ออกมาด้านเดียวกับสะพานนะครับอย่าไปหันด้านนี้นะต้องหันด้านนี้ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงเรารู้ได้จากกล่องนี่ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ตัว V ตัว V ตรงนี้เห็นไหม นะครับนี่เครนก็เหมือนกัน นะสะพานก็เหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันแล้วเริ่มเหมือนกันแล้วตรงปกแล้ว นะครับอ้อลืมบอกไปตรงนี้นะครับจะต้องมีเสาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเล่นเนี่ย รถมันจะวิ่งไม่ได้นี่ต้องมีเสา2ต้นวางอยู่ข้างล่าง ใส่เข้าไป แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับมีเฮลิคอปเตอร์1ลำ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์เขาจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวแท่งเสาเฮลิคอปเตอร์เหมือนเสาไฟใส่เข้าไปตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อเฮลิคอปเตอร์มันบินอยู่บนฟ้าแล้วก็แน่นอนมีเสาเดียวอยู่ตรงบันไดก็คือตรงนี้ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่เฮลิคอปเตอร์ก็จะลอยอยู่บนฟ้าที่เหลือก็จะเป็นพวกสิ่งประดับตกแต่งนะครับก็อย่างเช่นต้นไม้2ต้นนี้ ต้นไม้2ต้นนี้นะครับเขาก็จะมีรูอยู่ นี่มีรูตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป มีรูตรงนี้ เราก็ใส่เข้าไป เพื่อไม่ให้มันดูโล้นนะครับดูไม่สวย นี่แล้วก็มีตรงนี้นี่ข้างๆจุดสตาร์ท นะครับเขาก็จะมีอย่างนี้เราก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับเป็นเหมือนบ้านเป็นจุดสตาร์ทปิดแน่นปึ๊บเรียบร้อย และสุดท้ายเสาไฟเขียวไฟแดงนะครับเราใส่ตรงนี้ นี่หันด้านที่มีไฟเขียวไฟแดงออกมาด้านนอกเราจะได้มองเห็น ปึ๊บ เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวเขาวงกต รถเคลื่อนไปตามรางทีนี้ จุดสตาร์ทนะครับแน่นอนจุดสตาร์ทก็คือตรงนี้นะครับตามกล่องบอกเลย จุดสตาร์ทปุ๊บจุดสังเกตง่ายๆนะครับเราดูจากสี สีเป็นการบอกสัญลักษณ์ว่าจุดไหนควรจะกดปุ่มสีอะไรนะครับอันนี้ นี่เห็นไหมสีเดียวกันเห็นไหมเราก็กด ปึ๊บมันก็จะยกรถขึ้นมา นี่พอนี้อยู่ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่ดึงอันนี้แล้วสะพานปิดดึงอันนี้ ดึงนี้ดึงอันนี้เกิดอะไรขึ้นดึงนี้ เป็นเครนหมุนอันนี้ หมุนอันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์กดอันนี้เฮ้ยเป็นกระโดดเหลืออันเดียวอันนี้ หมุนโยกนะครับปึ๊บนี่น้องๆก็จะได้รู้ว่า เมื่อถึงแต่ละด่านต้องกดปุ่มไหนนะครับ ทีนี้พอขึ้นบันไดเราก็ต้องหมุนตรงนี้ พอหมุนนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็จะวิ่งตามไปด้วย รถก็จะไปจอดอยู่ข้างบนพอรถจอดอยู่ข้างบนปุ๊บเราหันด้านนี้มา เรากดปุ่มนี้ปุ่มริม ปุ๊บ นี่ นะครับรถก็จะกระโดดขึ้นมาเดี๋ยวเราทำภาพช้าให้ดูอีกรอบนึงนี่ ปึ๊บนี่รถก็จะกระโดดขึ้นมาพอรถกระโดดขึ้นมาปุ๊บเราก็หมุนหมุนหมุนนะครับหมุน นี่ตัวเสาตัวนี้จะเริ่มมีประโยชน์แล้วดูเห็นไหมเสานี้จะมีประโยชน์เพราะว่ามันช่วยให้รถลงจากเฮลิคอปเตอร์นี่พอรถลงจากเฮลิคอปเตอร์นะครับก็จะมาติดที่สะพาน พอติดที่สะพาน น้องๆดูเราก็ต้องยกคันโยกตัวนี้ นะครับดูนะสะพานก็จะปิด ปึ๊บเลย เราก็จะวิ่งลงมา แล้วเราก็ยกเครนขึ้นตัวนี้ ปึ๊บ ลงมาถึงเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยเราก็จะมีรถ4คันก็ต่อแถวกันแล้วก็เล่นได้ไปอย่างนี้ ไป ก็จะวนไปอย่างนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ